สวัสดีครับ มาพบกับคลิปคลิปฟิสิกส์ ชุดที่เจ็ดนะครับ ไฟฟ้าสถิตระดับม หก โดยครูอิทรัตน์โชติโปรไทย ผู้มีการสอนวิสัยทัศน์ในการสอนดังนี้นะครับ มุ่งสอนเน้นให้ จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสูตรลัดจัดการโจทย์นะครับ โดยโรงเรียนราซานกรุงเทพระดับม หก นะครับ โดยมีจุดประสงค์ และผลการเรียนรู้ ดังนี้ นักเรียนอ่านเองนะครับ จุดประสงค์ อ่าคราวนี้พร้อมยังครับ ก่อนที่เรียนต้องมีความตั้งใจและใส่ใจนะครับ การเรียนฟิสิกส์ มันทำให้เข้าใจยากนิดนึงนะครับ คราวนี้มาดูการ คลิปนี้นะครับเป็นการ เรียนเรื่องสนามประจุไฟฟ้า นะซึ่ง สนามประจุไฟฟ้าสัญลักษณ์ที่เราใช้คือ E เป็นปริมาณเวกเตอร์เอาละครับ เมื่อเป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องคิดเหมือนกับเรื่องแรงเพราะเป็นปริมาณเวกเตอร์เหมือนกัน ก่อนอื่นนะครับ เรามาดู ทบทวนสูตรนิดหนึ่งนะครับ จากสนามไฟฟ้า E ก็คือ F ส่วน Q นะครับ เราก็ลองแทนค่า F ดูนะครับ จากที่เราเรียนมาแล้วคือแรงคูลอม K Q Q ส่วน R กำลังสอง แล้วก็ ส่วนด้วย Q นั้น Q ตัด Q นะครับ จะได้เป็นสูตร K Q ส่วน R กำลังสอง นี่คือสูตรที่ต้องใช้ในการคำนวณ สังเกตนะครับ งวดนี้ Q เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ มาพิจารณาว่าทำยังไง หลักการคิดเป็นปริมาณเวกเตอร์ เมื่อเป็นปริมาณเวกเตอร์ ถ้ามีสอง แรงสองเวกเตอร์ขึ้นไป ต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง ตามกัน ก็มาบวกกันนะครับ ซึ่งพูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ สวนกัน สวนกัน ก็จับมาลบกัน สาม ทำมุม ซีต้าก็เข้าสู่ square root ซึ่งมีค่าบวกลบได้กล่าวไปแล้วนะครับอันนั้นจำให้แม่นนะครับ เพื่อจะได้มาใช้อย่างถูกต้อง การพิจารณาต่างๆนั้นเราต้องมองทิศทางก่อนนะนี่คือสเกล่านะครับนั้นมาดูที่ต้องจำ ต้องรู้เลยนะครับ ต้องรู้ ก็คือทิศ ของ สนามประจุไฟฟ้า บริเวณใดที่เป็นบวก สนาม ประจุไฟฟ้าจะพุ่งออกนะพุ่งออกจากบวก พุ่งออกจากบวกต้องจำนะครับพุ่งออกจากบวก พุ่งออกจากบวก และวิ่งเข้าสู่ลบ ถ้ามีลบเมื่อไหร่จะมีสนามวิ่งเข้าหาลบ มีประจุบวกเมื่อไหร่สนามจะวิ่งออกจากประจุบวกนี่คือทิศทาง จะ นำทิศทางนี้ ไปพิจารณาโจทย์นะครับ เอาละครับคราวนี้เราจะเริ่มมาดูว่า วันนี้เราจะ เสนอคลิป หาสนามประจุไฟฟ้าเมื่อวางประจุไฟฟ้า ไว้ในแนวเส้นตรงนะครับมาดูนะครับแนวเส้นตรงสมมุติ เส้นตรงนะครับ อ่าแล้วก็สมมตินี่เป็นจุด A นี่จุด B และนี่จุด C นะครับ และสมมติประจุนะครับสมมตินี่คือลบสองไมโครคูลอม บวกสองไมโครคูลอม บวกสามไมโครคูลอม สำคัญที่สุดคือโจทย์ถามอะไรนะครับสมมุติว่าข้อนี้โจทย์ถามจงหา ซิกมา E ที่จุด B เท่ากับเท่าไหร่เอาละครับโจทย์ถามที่จุดไหนครับ มองครับจุด B เราก็ไฮไลท์หรือพิจารณาไปที่จุด B นะครับ คราวนี้มามองนะครับว่าจุด B เนี่ยสังเกตนะครับว่าสูตร E เราเนี่ย มันคือ เค คิว ส่วน R กำลังสองนี่คือสูตรนะครับ สังเกต Q มีเพียง Q เดียวหลักการพิจารณาตรงนี้นะครับเพราะนั้น เพื่อไม่ให้ผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น นักเรียนโจทย์ถามที่ B นักเรียนตัดประจุ ที่ B ทิ้งไม่พิจารณานะครับโจทย์ถามณจุดใดตัดประจุจุดนั้นทิ้ง ตัดประจุนั้นทิ้งนะตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งนะครับ แล้วมามองพิจารณาครับว่าทิศของสนามต้องออกจาก จุดที่โจทย์ถามเสมอ เริ่มพิจารณาครับมองที่ A ครับ A เป็นอะไร A เป็นอะไรฮะเป็นลบ สนามต้องพุ่งเข้าสู่ลบ จากข้างบนนะฮะสนามพุ่งเข้าสู่ลบ ออกจากบวก สนามพุ่งเข้าสู่ลบ นี่ฮะมันพุ่งเข้าสู่ลบอย่างนี้นะแต่เราไม่เอาเราก็ต่อมาจากกรอบที่โจทย์ถามนี่คือสนามพุ่ง พุ่งจาก B เข้าสู่ลบ A เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น E ที่ A ทันไหมครับ มาดูที่ C ครับ มาดูที่ C C เป็นบวก มองที่ C นะ C เป็นบวก สนามออกจากบวก แต่ไม่เอาตรงนี้นะครับ มาเอาที่โจทย์ถามคือตรงนี้จุด B นะครับ เพราะฉะนั้นสนามออกจากบวกก็จะวิ่งมาเรื่อยๆครับ เอาพุ่งออกจากตำแหน่งที่โจทย์ถามก็คือ E ที่ E ที่ C เห็นไหมครับ เราจะได้ E ที่ C ออกมาทางนี้ เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็หาแรงรับจากรูป เราจะได้เป็นซิกมา อี บี เท่ากับ อี เอ บวก อี ซี เพราะอะไรครับ มันตามกัน ตามกันก็ทำไม บวกกัน หลังจากนั้นแล้วเราก็มาลองแทนค่านะครับซิกมา E ที่ B ก็เท่ากับ อี เอ อี เอ ก็เป็น K คิว เอ นะ K คิว เอ ส่วน R A A ไปยังจุดไหนครับ จุดที่โจทย์ถาม A B เห็นไหมครับกำลังสอง บวก K Q K Q C ส่วน R C โจทย์ถามอะไร B ยกกำลังสอง ต่อไปแล้วก็แทนค่า แทนค่าแล้วก็เป็นไงครับ ตอบนี่คือหลักการพิจารณาเรื่องสนามประจุนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างนะครับอลองเอาเยอะๆหน่อยครับนี่ A B C และ D สมมุติประจุครับ ลบสองไมโครคูลอม ลบสามไมโครคูลอม บวกสี่ไมโครคูลอม บวกหนึ่งไมโครคูลอมอ่าถ้าสมมติโจทย์ถามจงหาซิกมา อี ซี เท่ากับเท่าไหร่ อี ซี เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็ไปไฮไลท์ที่จุด C ไว้ เช่นเดียวกันครับ ขณะที่เราโจทย์ถาม สี่ เราไม่พิจารณานะครับ ประจุที่ สี่ ตัดทิ้งไปนะครับ อ่ะตอนนี้มาดูว่า แล้วเหลืออะไรมั่ง ก็เหลือ A B และ D มองที่ A ก่อนนะครับ A เป็นประจุลบ เห็นไหมลบทิศทางต้องพุ่งเข้า พุ่งเข้า แล้วก็ต่อตรงนี้ไปนะ เพราะเราต้องเอานะครับ เอาแรงพุ่งออกจาก เอาสนามพุ่งออกจากจุดที่โจทย์ถาม เพราะนั้นเราจะได้ E ทีนี้เป็นอะไร E A อ่าต่อไปมองที่ไหนครับ มองที่ มองที่ B B เป็นลบ สนามต้องพุ่งเข้าลบอย่างนี้นะฮะที่ B ไม่ได้เราต้องเอาต่อตรงนี้ก็ต่อยอดไปตรงนี้ก็กลายเป็นนี่ฮะ E ที่จุด B มามองที่ D ครับ เป็นประจุบวก สนามบวกต้องพุ่งออกจากบวกเข้าสู่ลบ ออกไม่ได้ต้องมาพุ่งเข้านี้ฮะก็จะทะลุมานี่ปึ๊บ E ที่ D เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบของซิกมา E ที่ C แล้ว เพราะฉะนั้นเขียนครับซิกมา E ที่ C คือ E B บวก E A บวก E D เพราะมันตามกันนะตามกันก็ทำไมครับ บวกกัน เสร็จแล้วเราก็แทนค่านะครับ แทนค่าไป K คิว บี เห็นไหม Q ที่ B ไม่เกี่ยวกับ Q ที่ C นะครับ ส่วน R R อะไร เอา C ขึ้นก่อนก็ได้ R C B กำลังสองบวก K Q A ส่วน R C A กำลังสองบวก K Q D ส่วน R C D กำลังสอง การเขียน R แบบนี้เราจะได้ทราบระยะนะครับ เช่น เช่น สมมุติว่าโจทย์ให้ โจทย์ให้มานะครับ เช่น อันนี้ อันนี้ ยี่สิบ เซน ตรงนี้ สิบ เซน ตรงนี้ สิบห้า เซน หลายคนจะมาผิดตรงเรื่องระยะห่างนะครับ มาดูนะครับ ถ้าเป็น C ถ้าเป็น ซี บี ก็มอง C ไปยัง B C ไปยัง B นะฮะ ก็คือระยะอะไรครับ ตรงนี้ก็คือใช้ สิบ เซนนะ มาดูที่ ซี เอ ฮะ C ไปยัง A ก็คือจาก C ตรงนี้ไปยัง A ตรงนี้ มันคือ มันคือ สามสิบ เซน ต่อไปครับ ซี ดี ซี ดี แค่ตรงนี้ครับ คือ คือ สิบห้า เซน แล้วก็แทนค่าไปตามรูปการ เราก็จะได้คำตอบออกมาชัดเจนคือแทนค่าเข้าไปครับ พอแทนค่า พอเสร็จแล้วก็ตอบ เป็นไงบ้างครับ เข้าใจไหมครับ เอางั้นลองดูอีกตัวอย่างนะครับ สมมุติในโจทย์เดียวกันนี่แหละนะ ในรูปเดียวกัน ถ้าโจทย์ถามจงหา จงหาซิกมา E ที่ D E ที่ D นะครับเท่าไหร่ครับ โจทย์ถามที่ไหนครับ ที่ D เรากลับไปมองที่รูปนะครับ ไปไฮไลท์ที่จุดไหน ไฮไลท์ที่จุดไหนครับ ที่จุด D นะ ไฮไลท์ที่จุด D เพราะโจทย์ถามจุด D เมื่อโจทย์ถามจุด D อย่าลืมครับ ตัดอะไรออกครับ ตัด ประจุที่จุด D ออก แต่เรายังใช้ประจุอะไรอยู่ที่ C ยังเหมือนเดิมนะยังเป็นบวก สี่ ไมโครคูลอมอันนี้ต้องใช้นะครับ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามที่ C โจทย์ถามที่ D ก็ตัดอะไรออกไป ประจุที่ D ออก แล้วพิจารณานะครับ พิจารณานะ เดี๋ยวครูวาดใหม่ตรงนี้นะครับ A B C แล้วก็ D อันนี้คือ ยี่สิบ เซน อันนี้คือ สิบ เซน อันนี้คือ สิบห้า เซน อ่า เป็นลบ เป็น ลบ เป็น บวก แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องมอง อ่ะไฮไลท์ที่จุด D ไว้มองนะครับ เริ่มมองนะครับ โจทย์เดิมนี่แหละครับ แต่เรามาเขียนรูปใหม่เพื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วก็มองฮะที่ A ก่อนสังเกตไหม A เป็นประจุลบจากทฤษฎีของสนามคือมีประจุลบพุ่งเข้าลบ มีประจุลบพุ่งเข้าลบ มีประจุบวกพุ่งออกจากบวกทุกทิศทาง แต่ทุกอย่างพุ่งตรงไปที่โจทย์ถามคือจุดอะไรครับ จุด D มามองที่ A นะแล้วก็ต่อ A ไปนะครับ ต่อ A ไปปุ๊บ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 จะได้เป็นแบบนี้ก็คืออะไรครับ E ที่ A จะพุ่งออกมาอย่างนี้ B เหมือนกันต่อไปต่อไปจะกลายเป็นอันนี้ครับ E ที่ E ที่ B นะครับ C พุ่งเข้าพุ่งเข้าต่อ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 ไปนะพุ่งออกนี่ E ที่อะไรครับ E ที่ C เพราะฉะนั้นเราจะได้ ซิกมารับ E ที่ D E ที่ D ดังนี้ หาครับซิกมา E D ก็เท่ากับ มีอะไรบ้างครับ E A นะครับ E A บวก E อะไร E B ลบ E C เพราะอะไรตามกันก็บวก สวนกันก็ลบ เสร็จแล้วก็แทนค่าครับ K Q A ส่วน R หาที่ D เขียน D ก่อนฮะ D A กำลังสองบวก K Q B R D B กำลังสองลบ K Q C ส่วน R D C กำลังสอง ก็แทนค่าประจุไปจุด A ประจุ A เท่าไหร่ B เท่าไหร่นะครับ K มีค่า เก้าสิบกำลังเก้า ที่ต้องพิจารณาต่ออีกนิดนึงครับก็คือ R นั่นเองครับ ครูกลัวพวกเธอทำแทนค่า R ผิดนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะแทนค่า R ผิด มาดู R D A ก็ดูจาก D ไปยัง A นะเห็นไหม D ไปยัง A ก็ทั้งหมดเลยนะครับ รวมเป็นเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบ สิบ สิบห้า รวมเป็น สามสิบ สี่สิบห้า เพราะนั้นอันนี้ใช้ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะ ดี บี ก็จาก D ไป B เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเห็นไหม ยี่สิบห้า เซน ซี ดี ซี ดี แค่นี้ครับ สิบห้า เซน เมื่อเราชัดเจนตรงนี้แล้วเราก็เป็นไงครับ ต่อไปก็แทน แทนค่า แล้วก็ ตอบ นี่คือหลักการ พิจารณานะครับ สนามประจุไฟฟ้าเมื่อวางเป็นเส้นตรง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกับคลิปต่อไป ในครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามคลิป ฟิสิกส์ของครูอิสรัตน์โชติโปรไทย จำได้เข้าใจ ใช้เป็นครับ สวัสดีครับ